สวัสดีครับอยู่กับผม guynawapon ครับเกมการแข่งขันในวันนี้ฮะในเวลา 5 ทุ่มครึ่งฮะเป็นเกมที่เรียกได้ว่าเดือดแน่นอนครับผมระหว่างแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านพบกับ manchesterunited ครับผมซึ่งในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการลุ้นแย่งพื้นที่ top 4 กันอย่างแท้จริงครับผมทีมไหนได้ 3 แต้มล้ำค่าในวันนี้ฮะก็จะยึดตำแหน่ง top 4 ต่อไปฮะแต่ก่อนที่เกมแข่งขันวันนี้จะเริ่มขึ้นในเวลา 5 ทุ่มครึ่งฮะเรามาดูว่าความพร้อมของทั้งสองทีมฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ขุนกำลังของแอสตันวิลล่าก่อนครับผมหลังจากที่ พลาดท่าแพ้ให้กับเชลซีฮะในศึก FA คัพฮะทำให้ในเกมนี้ฮะคาดว่าเอมิลี่ฮะจะจัดทัพที่เรียกได้ว่าดีที่สุดฮะส่งนักเตะแบบเต็มสูบเพื่อเก็บ 3 แต้มกับแมนยูในคืนนี้อย่างแน่นอนครับผมซึ่งในเกมนี้คาดว่ากุนซืออย่างอูไนเอมิลี่ฮะก็น่าจะส่งเอมิเลียโน มาร์ติเนสฮะเป็นผู้รักษามือหนึ่งครับส่วนกองหลังของทีมก็น่าใช้งานแมตตี้แคชฮะเปาตอนเลสเดียโก้คาร์ลอสและอเล็กโมเรโนฮะส่วนแดนกลางฮะน่าจะใช้บูบาก้ากามาร่าฮะดักลาสหลุยลีออนเบลลี่ฮะและจอห์นแม็กกินฮะส่วนกองหน้าฮะอูไนน่าจะเลือกใช้งานมุสซาดิอาบี้ฮะและโอลลี่วักกินฮะสองคนนี้ฮะกำลังเข้าขาและร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่เลยทีเดียวครับผมเพื่อมาตะบันประตูใส่ manchesterunited ฮะและมาถึงความพร้อมของฝากฝั่งผีแดง manchesterunited บ้างครับผมซึ่งต้องบอกว่ากำลังฟอร์มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆเช่นกันฮะหลังจากที่ เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ 3-0 ในเกมล่าสุดที่ผ่านมาฮะนั่นทำให้ ทีมของเอริกเทนฮากฮะไม่แพ้ใครมาแล้วถึง 5 นัดติดในทุกรายการครับผมซึ่งในเกมนี้ก็น่าจะเช่นเดียวกับอูไนเอเมรี่ฮะที่จะจัดทัพนักเตะลงเอา 3 แต้มในถิ่นแอสตันวิลล่าเช่นกันครับผมซึ่งในเกมนี้แน่นอนว่าแมนยูจะไม่มีไทเลอร์มาเลเซียฮะอองโทนี่มาเซยาวฮะลิซาโดมาติเนสและอารอนวานบิสก้าฮะและเมสันเมาส์อีกคนหนึ่งฮะที่ยังได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ฮะและการจัดทัพของเอริกเทนฮากในเกมคืนนี้ครับผมก็ยังเชื่อว่ายังคงไว้ใจลูกรักอย่างโอนาน่าให้เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งเฝ้าเสาต่อไปครับผมส่วนกองหลังน่าจะส่งเดียโก้ดาโลฮะ วิกเตอร์ลิเดนเลิฟราฟาเอลวาลารวมไปถึงลุคชอฮะลงเป็นตัวจริงในสนามก่อนครับผมขยับมาถึงแดนกลางฮะก็น่าจะเป็นคาบี้ไมนูฮะคาเซเมโลมาคัสแรดฟอร์ดและบูโน่ฟอร์นันเดสฮะคอยมาปั้นเกมในแดนกลางส่วนกองหน้าฮะคาดว่าน่าใช้กานาโชยืนคู่กับลัดมูดฮอยลุนฮะคอยตะบันประตูใส่เจ้าบ้านครับผมโดยมีสำรองอย่างแอนโทนีฮะเจ้าพ่อจอมหมุนนั่งสำรองคอยเปลี่ยนเกมหรือ ทำเกมให้มันช้าลงก็ไม่รู้ครับแล้วแต่เพื่อนๆจะคิดละกันครับผมโดยเกมแข่งขันในวันนี้ฮะเพื่อนๆคิดว่าทีมไหนจะเก็บ 3 แต้มได้ครับผมระหว่างแอสตันวิลล่ากับ manchesterunited ฮะก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยฮะวันนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Facebook TikTok YouTube ของ Friend Sport ด้วยแล้วมาดูกันว่าเกมวันนี้ 5 ทุ่มครึ่ง ผีแดงจะเก็บ 3 แต้มสำคัญได้หรือเปล่าฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ